Airbus A350 คือเครื่องบินโดยสารทางไกลรุ่นใหม่จากบริษัท Airbus ประเทศฝรั่งเศสที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของสายการบินยุคใหม่ ที่ต้องการเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดพลังงานและให้ความสะดวกสบายแก่ผู้โดยสาร A350 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2006 และเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ในปี 2015 โดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เป็นลูกค้ารายแรก การออกแบบด้วยวัสดุล้ำสมัย หนึ่งในจุดเด่นของ A350 คือการใช้วัสดุคอมโพสิตในการผลิตมากถึง 53% ของโครงสร้างตัวถังซึ่งช่วยลดน้ำหนักของเครื่องบินได้อย่างมาก พร้อมทั้งเพิ่มความแข็งแรงและทนต่อการกัดกร่อน เทคโนโลยีนี้ทำให้เครื่องบินสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 25% เมื่อเทียบกับเครื่องบินลำตัวกว้างรุ่นเก่า เช่น Boeing 777-200E หรือ Airbus A340 ขุมพลังจาก Rolls-Royce Airbus A350 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent XWB ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินพาณิชย์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ให้แรงขับสูงและมีเสียงรบกวนน้อย ระบบไอเสียยังผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับสูงขององค์กร ICAO ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญ ความสะดวกสบายในห้องโดยสาร Airbus A350 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางแรงกดอากาศในห้องโดยสารที่สบายกว่า อุณหภูมิที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ และระบบแสงสว่างเลดที่สามารถปรับเปลี่ยนสีให้เหมาะกับช่วงเวลาของวันเพื่อลดอาการเจ็ตแลกภายในยังเงียบกว่ารุ่นก่อนถึง 50% ซึ่งช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น รุ่นย่อยของ Airbus A350 A350 แบ่งออกเป็น 2 รุ่นหลักได้แก่ A350 900 และ A350 1000 โดย A350 900 เป็นรุ่นมาตรฐานมีระยะบินไกลสุดประมาณ 15,000 กิโลเมตร รองรับผู้โดยสารได้ราว 300-350 คน ส่วน A350 1000 เป็นรุ่นขยายลำตัวสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นประมาณ 350-410 คน และบินได้ระยะทางใกล้เคียงกันทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสายการบินที่ต้องการความยืดหยุ่น ความสำเร็จในตลาดการบิน จนถึงปัจจุบัน Airbus A350 ได้รับคำสั่งซื้อจากสายการบินทั่วโลกกว่า 1,000 ลำ และมีการส่งมอบแล้วหลายร้อยลำ โดยมีผู้ใช้งานสำคัญเช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์ กาตาร์แอร์เวย์ คาไทแปซิฟิก ลูเอฟทันซาและเจแปนแอร์ไลน์ที่เลือกใช้ A350 ในเส้นทางบินระยะไกลเนื่องจากความน่าเชื่อถือและประหยัดต้นทุนด้านเชื้อเพลิง ความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการบิน Airbus A350 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในศตวรรษที่ 21 การออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยและความใส่ใจในประสบการณ์ของผู้โดยสาร ล้วนสะท้อนถึงแนวทางใหม่ของการเดินทางทางอากาศที่ยั่งยืนและชาญฉลาดยิ่งขึ้น บทสรุป Airbus A350 ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดเครื่องบินลำตัวกว้าง ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี การประหยัดพลังงานและความสะดวกสบายจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสายการบินชั้นนำทั่วโลกถึงเลือกลงทุนใน A350 เพื่อสร้างอนาคตแห่งการบินที่ดีขึ้น ทั้งสำหรับธุรกิจสภาพแวดล้อมและผู้โดยสารทุกคน